โนเนียแล้วครับผมนี่ครับผมก้อนน้ำหวาน ก้อนน้ำหวานนี่อุ้มสวยมากครับพี่น้อง น่าจะได้หลายกิโลอยู่ครับพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพี่น้องวันนี้ก็มาตีผึ้งในสวนยางนะครับผม นี่ครับผมต้นนี้นะครับ ต้นสะเดาหรือว่าต้นเตรียมนะครับพี่น้อง ต้นไม้ใหญ่ครับผมนี่ ประมาณตังสีลูกเล็กนะครับผม ความสูงประมาณ สิบสองเมตรน่าจะได้ครับผมไม่สูงไม่เกินกว่านี้ครับผมรกมากครับพี่น้อง เป็นย่านย่านปดนะครับผม ก็มีปี้ๆแต่บ้านเจอไว้ครับผม วันนี้ก็มีกองเชียร์ด้วยครับพี่น้องดูครับผม ดูครับกองเชียร์ของเราครับน้าบาวของผมเองครับผม <laughs> กับพี่บาวของผมนะครับผม ก็เตรียมตังเรียบร้อยครับผมต้องสปายขึ้นไปนะครับท่านผู้ชม
ชัดเจนชัดเจน
ชัดเจนนะครับพี่น้องเดี๋ยวคอยดูว่าไปชัดเจนอยู่จุดไหนนะครับผม
ช่วงดูชัดเจน
นี่ครับผมตามครบเสร็จแล้วนะครับผม ง่ายๆนะครับ ก็ใส่ถุงมือนิดนึงครับผมเมื่อกี้มันต่อยมาหลายดอกแล้วก็ใส่ห้องด้วย
ไม่กลัวอะไรเลย
เดี๋ยวก็ขึ้นไปเจอที่รังผึ้งนะครับผมเพราะว่าตอนที่ขึ้นไปมันลำบากไม่สามารถไต่ไปได้แต่ว่า มองมองดูแล้วก้อนหัวน้ำนี่อุ้มอุ้มสวยครับผมน่าจะประมาณ หกเจ็ดโลนะผมถ้าคาดไว้นะผมคาดไม่ผิดนะผม ก็ขอให้ได้มากกว่าสามขวดนะครับพี่น้องขึ้นไปเจอที่รังผึ้งนะครับผมมาถึงแล้ว โอ้โห ดูครับหัวน้ำครับผม นี่ครับหัวน้ำปิดตาอย่างแจ่มเลยครับพี่น้อง แก่แล้วครับผม ค่อนข้างจะแก่แล้วครับผม ก็รังเป็นหนอนแล้วพี่น้อง มีเกสรด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวก็เกสรด้วย สุดยอดครับผม น้ำหวานนี่อุ้ม สวยมากครับผม ต้องขึ้นไปด้านบนนะผมตัดไม่ได้จุดนี้มันลำบากต้องปลูกถังรังนี้ครับผม ก็สวัสดีเบื้องต้นนะครับพี่น้องขึ้นมาถึงแล้วครับตอนนี้ครับผมค่อนข้างจะดุครับพี่น้อง ต่อย โนเนียแล้วครับผมนี่ครับผมก้อนน้ำหวาน ก้อนน้ำหวานนี่อุ้มสวยมากครับพี่น้อง น่าจะได้หลายกิโลอยู่ครับพี่น้อง สุดนะครับผม ไม่สูงครับรังนี้แต่ว่าอยู่ริมสวนยาง ก็พี่แต่แถวบ้านเจอนะครับผม ผมก็มาตีให้ ดูนะครับพี่น้อง ก้อนน้ำหวานก็ เป็นเกือบสิบกิโลครับผมอาจจะถึงสิบกิโลก็ได้นะครับผม เพราะมันอุ้มมากครับผม ประมาณสองคืบนะพี่น้อง สองคืบกว่าๆใหญ่อยู่ครับผม โอเค เดี๋ยวจะวางกล้องดูไหมว่าจะวางกล้องไม่ได้ไหมนะครับผมเดี๋ยววางกล้องต่อยนะครับผม ขนาดมีฟันยังต่อยคิดดูครับพี่น้อง สูงเรียบร้อยแล้วผมเสกไปแล้ว เอาไว้ติดตังก็ได้ครับผมมันเอกไปแล้วครับผมสูง ตัดเกสรก่อนครับพี่น้อง นี่ครับเกสรนะผม พอพอครับผมไม่มีก็มีอะไร โอ้ย จางครับผมแก่จ้อเป็นหนอนแล้วดูครับผม ปลูกตังครับพี่น้อง เชือก สุดนะผมน้ำหวานน้ำหวานนะพี่น้อง หวานนะผม นะ ก้อนใหญ่ๆเลย โอ้โหสี สวยงามมากครับพี่น้อง น้ำหวานนี่ค่อนข้างสวย หนัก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  ก้อนเดียวครึ่งถังครับพี่น้องโอ้โห อีกหนึ่งก้อนครับผม โอ้โห น้ำหวานครับพี่น้องดูครับผม สองก้อนครับผม ยอดครับผม เป็นหนอนแล้วพี่น้องรังนี้มันเกาะมานานแล้วพี่น้องแก่ ดูผมหนอนทั้งนั้นนะผมน้ำหวานไม่มีเลยครับผมมีนิดเดียวครับผม เดี๋ยวจริงครับ ได้แค่สองก้อนครับท่านผู้ชม ก็ตัดเสร็จแล้วนะครับพี่น้องรังนี้ได้แค่สองก้อนเองครับผม ผึ้งมันเกาะมานานแล้วเลย เกือบจะตอดหนีไปแล้วครับผมเกือบจะร้างแล้ว ก็พี่แกไปตามผมมาครั้งแล้วแต่ผมไม่ว่างผมเลยไม่ได้มาตีให้นะผม ความจริงรังนี้น่าจะได้สองสามรอบนะผมเพราะมันอยู่ใกล้ๆด้วย <laughs> ผมเลยไม่ว่างครับผมเลยได้มาตีให้รอบนี้น่าจะเป็นรอบเดียวนะผม นี่ดูครับผมน้ำหวานนะผมสองก้อนคือเต็มถังนะพี่น้อง ก้อนใหญ่ๆนะผม ก็น่าจะได้หลายขวดอยู่ครับผมปิดตาสวยมากนะครับท่านผู้ชม โอเคผมดูที่เหลือไว้นะครับ ก็ปาดน้ำหวานนะครับผมแล้วก็เหลือตัวไว้ รังนี้มันแต่งไม่ได้ครับพี่น้องเพราะว่าลูกมันก็แก่แล้วด้วยอีกอย่างก็ เกลือเต่าตะลุรังด้วยนะครับผม จะเหลือไว้ก็ไม่รู้จะเหลือยังไงผมก็บอกไม่ถูกนะผม เลยให้เขาได้ต่อตัวแล้วก็ถ้าอยู่ก็ค่อยมาลุ้นน้ำหวานกันถ้าไม่อยู่ก็ให้เขาได้ต่อตัวเข้าป่าผมส่วนนี่ครับผมตัวผึ้งเกาะอยู่นี่นะครับ ลงครับผมเดี๋ยวไปอัปเดตผลงานให้ดูครับ โอเคครับพี่น้องครับผมตอนนี้ก็ลงกลับมาถึงนะครับที่บ้านแล้วนะครับผมมาชมผลงานน้ำหวานกันนะครับ นี่ครับผมได้มาสองก้อนปิดตาสวยๆนะครับ แมวเล่นตัวผึ้งอยู่นะครับผม โอ้โห สวยๆเลยนะครับผมพี่น้อง นี่ครับผมปิดตาก้อนใหญ่เลยครับผม กระมังเล็กไปนะครับ <laughs> เอามา ก้อนนี้ใหญ่นะครับ มือเลยครับผม ก้อนนี้ประมาณสี่กิโลกว่าๆเกือบเกือบห้ากิโลครับผม น้ำหวานประมาณห้าขวดโอ่งนะครับผมว่านะแต่สีมันสวยมาก โอเคนะครับผมก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับพี่น้องครับผมก็อย่าลืมเข้าไปติดตามเพจพรานไลท์ด้วยนะครับ ลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ